วันนี้เราจะเตรียมตัวย้ายของครับผมไปอยู่สตูดิโอใหม่ของพวกเรา
เหตุผลที่พวกเราจะย้ายหอใหม่อ่ะเพราะว่าจะขยายไงเพราะที่เราอยู่เหี้ยลังโจรที่ผายเลย ให้มันดูดีหน่อยนะอีกอย่างเหตุผลหลักๆเลยที่เราจะย้ายหอเพราะว่าเราจะอัปเกรดอินเทอร์เน็ตให้เร็วแรงทะลุนรกครับผม
ปรากฏว่ามีเสือป่าจระเข้ครับผม
เราจะไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรทำไมละเมอไลฟ์สดกระตุกจังกระตุกเหมือนเดิมครับผมไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีอะไรดีเลยก็เหมือนเดิมภารกิจแรกเดี๋ยวเราไปเอากล่องที่เซเว่นครับผมเพื่อเตรียมย้ายของกัน
ไป
แย่ มีบาทหนึ่งวะ
ทำไมอ่ะ
ชั่งน้ำหนักมันเห็นเครื่องชั่งน้ำหนักไม่ได้อะ
มีหลักการชั่งน้ำหนักไหมอ่ะ
มีดิใช่
<laughs>
ของไม่ค่อยมีหรอก
ทุกอย่างใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่
68ไอ้สัส
68 กิโล
ที่กูเข้าใจว่า70 70อ๋อมันหนักเสื้อผ้าเนี่ยไงเยอะ
อ๋อโอ้ยเสื้อมึงหนัก2 โลเลยเหรอ
ใช่ในเสื้อวายเขา แล้วนี่ก็คือกล่องของเราครับผม
ไปขอเขามา
ใช่ของเขามา
เดี๋ยวเราเอากล่องเนี้ยไปเตรียมที่หอเพื่อใส่ของ
จะเตรียมย้ายกันเฮ้ยแล้วสวยว่ะแล้วใครวะ
อะ อะไร
แล้วสวยอ่ะ
ไหน
เฮ้ย ขายต่อ
มีคนซื้อเปล่าราคาเท่าไหร่
ขายห้า
500
โอ้โหไปไอ้เชี่ยเชื่อกูถือได้เอง
ไป มาโอเคกูช่วยถือ
ไป วันนี้อยู่กับกล้องละเมอเชฟละเมอนะครับวันนี้จะมาทำเมนูอะไรกันดีครับเอก
มึงทำอะไรมาย้ายของ
<laughs> อะไรย้ายของแล้วโอ้คิดถึงคาบน้ำมันเนี่ย
ไหนโซละเมอหิวเชฟกล้องไอ้ยังดูข้าวดิ
นี่ มันจารึกเอาไว้ต้องคิดถึงที่นี่มากเลยเพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วมันต้องไปอยู่ที่อื่น
พอแล้ว ก่อนที่จะย้ายอ่ะบอกได้ไหมว่าแต่ละจุดอ่ะละเมอมันเป็นจุดไหนบ้างละเมออ่ะไม่เคยพาทัวร์สตูเลย
อ๋อ
ก่อนที่เราจะย้ายไปสตูใหม่นะฮะนี่คือห้องของเรานะฮะดูน้ำมึงดูน้ำยังรั่วอยู่เลย
โอเค โอ้ยเหี้ย แฉะอยู่ข้างนอกเลยวะนี่เลยนี่ดูจากเรื่องนี้
ที่ลากกูไปอ่ะที่พวกมึงลากกูไปนอนตรงนู้นอ่ะ
นี่คือคลิปเอกครับผมคลิปหนึ่งแกล้งเอกครับในห้องน้ำปุ๊บนึกถึงใคร
ไอ้นนท์
ไอ้นนท์ครับผมใช่
กรี๊ดแตกเลยประทัด
บุ้งปังบุ้งปังบุ้งปัง
ถ้าใครเดินเข้ามาจะเจอชะลูดเฮ้ยชะลูดเฮ้ยแขนหลุด
ไอ้สัตว์เอ้ยฉันไม่ตอบ
เล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่มีคนคิดถึงชะลูดอยู่นะ
เดี๋ยวเราเอาชุดไปทำคลิป
ให้ดูสภาพมันคือตอนนี้เนี่ยตกตึกมากี่ชั้นวะ6
นี่
ชั้นปะสภาพเหมือนเดิมครับเป็นแค่ตรงนี้
หัวเข่า
ขามันแตก
ตะปุ่มตะปุ่ม
ใช่ขาแตกนะอันนี้เป็นที่เก็บรองเท้าสภาพ
เห็นเหรอ เดี๋ยวพอเราย้ายสตูใหม่ปุ๊บมันก็จะดูดีขึ้นจัดใหม่ให้มันดูดีกว่าเดิม
วิกไอโยไอโยประกาศประกาศ
ไม่โย ไอ้ที่เป็นคนบ้า นี่ครับเราก็มาดูนี่เลย
โซนนี้
ตรงนี้คลิปวันแม่ที่ หาอะไรกินในตู้เย็น
คือตู้อารยธรรม
ใช่อันนี้
อย่าไปดูข้างในมันเลย ถ้าถ่ายตรงนี้นี่เป็นกล้องละเมอหิวเลยช่วงนี้เราไม่ได้จัดห้องด้วยเพราะว่าเราจะย้ายไปห้องใหม่ไง
นี่ทุกคนบอกเตรียมอะไรเยอะแยะนี่ครับอันนี้เตรียมไหว้แล้ว
นี่ เตรียมไหว้เตรียมไปไหว้หอใหม่
ใช่ธูปเทียนพร้อม
ตารางอะไร
ตารางนี่ครับผมลองดูตั้งแต่เดือนสิงหายังไม่เปลี่ยน
ไอ้เหี้ยนี่ตุลาเลยสัส
ไอ้ตอนนี้เดือนตุลาแล้วคิดถึง
เอ้ยดูโซนนี้โซนอะไร
นี่ก็คือโซนตุ้ยโซนละเมอช็อปจะมีพวกเสื้อครับผมเราเก็บไว้ดีไม่ให้แบบโดนฝุ่น
นี่อันนี้รูปภาพ
ใช่ครับที่ FC ส่งให้
โซ นโชว์ผลงาน
ใช่อันนี้ก็โลกแสนของพวกเราครับผม
น่า ไม่เคยโชว์มาก่อนเลยเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นโน้ตกระดาษโน้ตเพื่อลืมมา
ของกล้องละเมอนะฮะ
ใช่ใช่ที่ต้องคิด
คือเขียนโน้ตไว้ให้รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนี่โซนแนะนำโซนอะไรกล้อง
ใช่ใช่ โซน ที่ทำงานของ <laughs> นี่เราก็เลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง
คน
ไอ้ <laughs> นี่ก็เหมือนกัน
นี่ใครอ่ะ
ไอ้
เฮ้ยทำไมมันเหมือนกันเลยอ่ะ
มันไม่ค่อยทำอะไรวันๆมึงจะไม่พูดอะไรกับคนดูเลยเหรอ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูมูลาด
ทำอะไรมึงทำอะไร
มูลาดอยู่มูลาดอยู่
อาวีอยู่
ไอ้เหี้ยไม่ติดเอาอีก
มูลาดอยู่ตอนนี้กูเก่งมากนะมูลาดอะ
เบบี้ yokudo
เจอกูได้ไอ้สัตว์
คนนี้ใครอ่ะ
อันนี้เด็กฝึกงาน
อ๋อนี่ใครอ่ะ
ทำความสะอาดห้องอะไรเงี้ย
ฝึกงานแม่บ้านอะไรเงี้ย
แม่บ้านให้เดือนละ 2,000
อ๋อ2,000
ใช่
เฮ้ยโซนนี้แม่งเป็นโซนไม่มีคนเห็นมาก่อนนะเว้ย
เดี๋ยว อันนี้คือโซนขยะ ไม่ใช่
เมื่อก่อนมันเป็นโซนอะไรบอกเขาไป
มันเป็นโซนเกมเพย์ก็ควรจะเล่นเกมเพย์ไว้รอแบบว่างๆเหนื่อยๆกันนี่
พักสมอง
อันนี้ครับเพย์อะไรวะ
เพสองเพสองนะ
เพย์ 2 นี่เพย์3อันนี้เพย์4ครับเก็บไว้อย่างดีโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดห้องใหม่เดี๋ยวเราจะเอาบางส่วนครับผมย้ายไปอยู่สตูใหม่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเก็บดอยเอกปะ
กว่า เนาะ โอเค
จุกรู
ไอโย
เหรอ
มึงมาช่วยเก็บของ
จบเกมไหมเนี่ย
จบยัง
ยัง
จบยังกูถามจริง
เกมเหรอ
ชีวิตมึงอะจบยัง
ยัง
มาจัดของ
จัดไป
I've been on the low, I've been taking my time. I feel like I'm out of my mind.
โยทำงานเหรอวะเพื่อน
เฮ้ยแน่นอนเว้ย
เหรอทำอะไรอ่ะ
อยู่กับเพื่อนต้องช่วยเพื่อนเนี่ยลูกกู
มีแต่ของมึงทั้งนั้นเลยเนี่ยมึงดูกองที่เหลือเนี่ยไอเขาเก็บกัน2 คนมึงเก็บอะไรเนี่ย
อะไร ก็นี่ก็ส่วนรวมไงเพื่อนก็เล่นกูก็ต้องเก็บไง
เพสาม
ลูกชายกูเองลูกชายกูเองมึงก็รู้ว่าเนี่ยของรักกู
ระหว่างให้เอกถีบมึงก็ถีบเกมเพลงมึงให้เลือกถีบเลยมา
ต้องถีบกูเนี่ย
จริงเหรอ ขอเลยได้ไหม
โอ้โหได้
ยก
มึงรักขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยนี่ของโปรดกูเลยเนี่ย
เหรอ
นี่ครับ PlayStation 4
ซื้อกางเกงในลายนารูโตะให้มึงเนี่ย
ถ้ากูที่นอนมากกูยังลายน้ำตก จริง
รักจริงนะคนเนี้ย
จริงจริง
อ่ะกูถามเลยละเมอกับเกมมึงเลือกอะไร
เกมดิเฮีย เราเล่นต้องละเมอกันเดี๋ยววะเพื่อน
ฮะ บอกคนดูนะฮะสิ่งที่โยชอบและรักที่สุดคือเกมเพลย์ครับผม
ว่า ส่วนใหญ่ไม่มีคนรู้เท่าไหร่ฮะแต่เราก็บอกแล้วกันถ้าใครอยากจะส่งของอะไรมัน ก็ได้นะครับผม
ไม่มี ไอ้เหี้ยใครจะส่งให้มึง
ไม่มี มึงพูดให้ใครฟัง
ใครจะส่งให้มึง
ชอบคือแบบชอบมากครับ
I know where you've been, where you're at, where you're going. I know you're the reason I believe in life.
What's the day without a little night? I'm just trying to set a little light. It can be hard. It can be so hard.
มันอะไรไม่มีให้กิน
โอ้ยอะไร
มันอะไรไม่มีให้กิน
มันหมด
มันหมดแล้ว
มันไม่มีแล้ว มันอะไรไม่มีให้กิน
มันหมดแล้ว
มันไม่มีมันหมดแล้ว
มันมีที่ไหน มันอะไรไม่มีให้กิน
ไง
จะมา
เล่นอะไรกันเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ทางนี้
โอ๊ยผลเอกผลด้วย
I don't wanna be alive. I don't wanna be alive. I just wanna die.
จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ไอ้สัตว์เก็บของ
ไอ้สัตว์เนี้ยกูเดินออกก่อน
โอ้ยเราไปยกของไอ้สัตว์ฟิกใหญ่เลยไอ้สัตว์มึงยกนี่เสร็จมึงไปยกน้ำแข็งต่อนะ
เออไว้เฮีย
รู้ไหมแล้วก็กระสอบข้าวอย่าลืมไปยก
มึงเห็นกูเป็นอะไรมาเหรอไอ้สัตว์
ไปเอาละนี่ด้วยเกมด้วย
ได้ครับพี่
นี่ก็สั่งอย่างเดียวมึงไม่ช่วยเพื่อนเลย
ตบเองตบ
I just wanna die. I don't wanna be alive. I don't wanna be alive. I just wanna die. Let me tell you why.
ไอ้สัตว์สันนิบาตแดกไอ้เหี้ย ตั้งแต่ละเมอออกไปอ่ะห้องมันดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้ว่าการย้ายของไปห้องใหม่จะเป็นยังไงครับผม
ตอนนี้เราก็เหลือแค่ภาพความทรงจำของเราไว้
ไปหนึ่งบทเพลง
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่าง
ในบางคราว และมันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึง ไปเถอะไอ้เหี้ยพอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสริมความสิริมงคล
ใช่ให้กับสตูดิโอใหม่ของเรา
ก่อนที่เราจะเข้ามาเรามีเลิกด้วยนะ
พร้อม
สตูใหม่
แย่ลุย
ตอนนี้เข้าสู่โหมดเคลื่อนย้ายของโคตรเยอะ
Late nights, I want this forever. Too lost to not be together. Oh, oh. High rise never felt so me in this, but I've never been so free. Oh, oh.
ตอนนี้เราจัดสตูเสร็จแล้วเราจะพาทุกคนไปดูว่าข้างในจะสวยมากแค่ไหนครับวันนี้วันแรกครับผม
ไม่ได้เปิดที่ไหนมาก่อน
เราไปดูข้างในเลยหรอ เย้เป็นไง
เย้สวยมากยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
นี่คือประตู
เอ้ยตื่นเต้นนะ เอาหนึ่งสอง เอาตื่นเต้นตื่นเต้นเอาใหม่คือเข้าใจเข้าใจเข้าใจหนึ่งสอง เรายังมีอารมณ์ค้างเนาะไปให้คนดูเห็น พอแล้วอีก ไป
นี่สตูของเราห้องน้ำของเราก็นี่ครับผมแต่ยังไม่มีอะไรตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับผมซื้อของมาเข้าจริงๆตู้เสื้อผ้าเราครับผมใช่เก็บของเรียบร้อยแล้วนี่ก็กุมารที่เอาไว้ดูห้อง
ตู้เสื้อผ้า ส่วน อ๋อคือเลี้ยงกุมารด้วยเหรอ
ใช่เรียกกุมารไว้ว่า
ตัวดำๆเนาะ
ใช่
เขานั่งทำอะไรเขาอยู่ข้าวไปเนี่ย
เขาก็เล่นโทรศัพท์ไปวันๆ
เอาเดี๋ยวนี้ทันสมัยเหรอ
ทันสมัยต้องมีมือถือ
คืออยู่แล้วดีใช่ไหม
ใช่นี่ก็คือโซนครัวของพวกเราครับผม
ครูไว ครูไว
เอาอีก
พูดให้ถูกดิกูบอกว่าครูไว
ครูไวครูไว
ครูไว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 
โซนต่อไป
เป็นโซนตู้เย็นครับผมวันนี้เป็นพารุชั่วคราวไว้ก่อน
นี่โลอยู่ข้างหลัง
เราอยู่หลังเขา
บูชาโลนะ เฮ้ยมีอะไรกินไหมหิวอ่ะ
เนี่ย เยอะอาหารว่างเยอะ
อาหารว่างทั้งนั้นเลยว่ะโอ้โห
ใช่ว่างเยอะ ไม่มีอะไรให้กินเลยโซนตัดต่อครับผม
นี่โตโยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้โตโย
สมฐานะละ
เก้าอี้กูไม่มีนั่งไงเหี้ยนั่งพื้น
นั่งไงเวลามึง
แล้วกูทำไง
ทำไง
กูต้องทำอย่างนี้
อ๋อ
นี่ก็เหรอ
มึงเห็นใช่ไหม
ไม่เห็นหรอกแต่กูต้องทำอย่างนี้กูไม่มีโต๊ะนั่งกูก็ต้องทำอย่างนี้
yokudo ครับใส่กางเกงในตาลัน DAHAO ครับผม
กูก็ต้องทำอย่างนี้
ครับใช่
ไม่เพราะโฟกัสงานไอ้เหี้ย
วันนี้โซนตัดต่อของเอกอะ
อาชีพตัดต่อ
ใช่ที่ตัดต่อครับผม
อ้าวแล้วอันนี้มาจากไหนเนี่ย
อันไหน
อ๋อ
เนี่ยอะไรของใครเนี่ย
อันนี้
ผม
เกี่ยวด้วยเหรอเกี่ยวกับตัดต่อด้วยเหรอ
เอง เดี๋ยว
เพสี่
ฮะ
เวลาตัดต่อที่เครียดทำงานเครียดแวะมาทางนี้ได้ครับผม
เปิดร้านชั่วโมงละกี่บาท
เปิดร้านตอนนี้ชั่วโมงละ25 บาทครับ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟใหม่โชว์ไฟใหม่อันนี้เป็นมุม RAMER Shop ครับผมมีของน้องที่ให้มา FC
โอ้ยสวย
ต่างๆใช่ครับเดี๋ยวเราหาที่วางเดี๋ยวเราวางแบบนี้ไปก่อนก็คือ
หาที่วางดีกว่านี้เนาะอันนี้ก็เป็นเสื้อถ้าใครยัง
ใช่ ยังไม่มีเสื้อก็ซื้อกันได้นะครับที่ใส่ที่
ที่ไหน
RAMER Shop ครับผมอันนี้เดี๋ยวเป็นโซนไลฟ์สดของพวกเรา
โซนนั่งพักผ่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ
พักผ่อนของหอยมาดูห้องนอน
หวัดดีชโรดโซนนอนโซนนอน
เฮ้ยเราเยโดเอกละเมอว่ะ
เอกละเมอของน้องจัมปิ้งตอนนี้มันแบบว่ายังไม่ได้จัดอะไรเลยเนาะ
ใช่ใช่
นี่แหละห้องก็ประมาณนี้นี่แหละสตูของเรามันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรหรอกคือปกติเราไม่เคยโชว์ห้องที่เราอยู่อะไรประจำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไหนๆก็ได้ที่ใหม่แล้วเต้นเปิดที่หน่อย
เพลงมันกำลังมา
Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar toți sunt inutile, tine, numai tu știi, gheață-mi dai aripile, pile, în Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom, numai pentru tine.